สวัสดีครับคุณผู้ชม ดูผมเองนะครับ ปันครับ นะ เราอยู่เกม Roblox กันใน map Blue Lock อีกแล้ว โอเค วันนี้นะครับผมนะครับ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาล่ะ ซึ่งสไตล์ของผมตอนนี้เนี่ย ผมได้ทำใช้อีกรหัสหนึ่งนะครับ แล้วก็สุ่มได้ นี่ครับ ซาเอะ วันนี้เราจะลองเป็นซาเอะกันนะครับ อู CF บ้างด้วย ไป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  แต่เพราะว่าซาเอะมันก็ไม่ใช่ CF นะ เออ ลองเป็น CF ก่อนก็ได้มา เดี๋ยวคนก็หาว่า CF กากอีกอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันได้อยู่ ยังไง ยังไง ตรงนี้แหละ โอ้โห รับได้ รับได้ เพราะว่าผมเป็นโกลจะมีประโยชน์กว่านะ ใช่ไหม คุณผู้ชมว่าไหม เออ ไม่เป็นโกลก็ได้ เพื่อน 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 เอ้ย เหมือนบอกกันทำไมอะ การให้เองเพื่อน วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย ปล่อยเพื่อนเข้าไป เอา คือจังหวะนี้ครับ เพื่อนเขาเลี้ยงโคตรโหดนะครับ เอาแล้ว เอาแล้ว แล้วยังไง ยังไง ยังไง จังหวะนี้ โอ้ ชิบหาย โดนเลี้ยงกลับ ลินหรือเปล่า จะเตะไหม อ้าว ซาเอะเหรอ ถ้าเป็นลินคงเตะโค้งไปแล้ว เพื่อนเขาน่าจะเล่นเยอะเกินนะฮะ สงสัยเพื่อนเขาน่าจะเล่นเยอะเกิน ไปเลย ไปไกลๆเลยเพื่อน ส่งไปหาใครน่ะ ไอ้ไม่รู้ ใครได้ชาชูดา สูตรมาแล้วครับ ลินล่างสูตรมามาแล้ว โอ้ไม่ ลินล่างสูตรมาอยู่แย่งบอล ทำยังไงดี ไม่ทำครับ บังบอลเพื่อน แต่บอลไม่สำเร็จนะครับ ก็โดนเตะเข้าไปเลย วู้ มา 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 I am ซาเอะนะชื่อนะ เมื่อวานคุนิกามิไปแล้ว วันนี้ซาเอะบ้าง เพื่อนส่งมาเลยเพื่อน เดี๋ยวเราส่งไปให้เพื่อนเอง ไม่ต้องห่วง เพื่อนเรามี perfect pass อยู่นะ ใส่มาแล้ว ใส่ ใส่ โอ้ ใส่แล้วสไลด์ เร็วๆ ส่งมา ส่ง เตะ มงสิ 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 โอ้ เอาดิ เอี้ย บอล เอามา เอามา ก็สิ Oh my god ไม่เข้า ไม่เข้า เห็นไหม บอกแล้วไม่เข้า เอาดิ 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 อุ๊ย จะรับบอลจากเพื่อนให้ได้ จะรับบอลจากเพื่อนให้ได้ อย่าเจอก็ได้ โอเค คุณผู้ชม วันนี้เมื่อกี้เซิร์ฟมันอีโกอิสเกินไป คราวนี้ผมเปลี่ยนมาเล่นเซิร์ฟนี้บ้าง เลื่อนส่งเราให้เราเป็นกองกลางอันดับหนึ่งของโลกเชียวนะ เราคืออิโตชิซาเอะเชียวนะ สวย เอ้า กดแล้ว กดแล้ว I am กดแล้ว ทำไมเพื่อนเขาชอบหม่งบอลกันอะ ไม่รู้ดิ การหม่งบอลมันฮิตขนาดนั้นเลยเหรอวะ ส่ง สภาพ Pass me สวย เอาเลยเพื่อน จัดการ ปัง ค่ะ แล้วเตะแบบเหินฟ้า เออ ไม่ยิง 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 โอ้โห เพื่อนยิงไม่เข้าอ่ะเพื่อน ทำไมเพื่อนยิงไม่เข้าอ่ะ เพื่อนใช้คุนิกามีเป็นไหมเนี่ย อย่าบอกว่าเพื่อนใช้ไม่เป็นอ่ะ ไม่ต้องห่วงโก ถ้ารับลูกเตะของดินไม่ได้ เราให้อภัย แต่รับลูกนี้ไม่ได้กูไม่ให้อภัย พาสมาเถอะเพื่อน เดี๋ยวเราพาสกลับให้เอง สวย ไม่ ไม่สวยแล้ว กูซัดให้ไม่โดน ก็ซ้าย ไปไกลเลยเพื่อน ไปไกลๆ ไปไกลๆ เลย สวย ระวังจริงเลย สวย เออเหือ ลิน เก เรียบร้อย เรียบร้อย ชาตินี้ทำประตูเข้าได้ไหมเนี่ย ก่อนจะจบคลิปนี้ทำประตูเข้าให้ได้สักลูกเถอะ เขาเตะอีกแล้วอ่ะ ทำประตูให้ได้สักลูกเถอะก่อนที่กูจะจบคลิปตอนนี้ ขอตัดไปตอนที่มันน่าสนใจแล้วกัน ไม่ ชาร์จนี่ทำประตูไม่ได้ เมื่อกี้ท่าสวยแล้วอ่ะ ไม่ต้องทำ ไปไกลๆ เลยมึง ไปไกลเลยเพื่อน ไป perfect pass ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โก อย่ายิง นี่ เออ กูโหม่งบอลให้ เป็นไงโคตรสุด โอ้ เพื่อน ว้า ฮะ ไม่เข้าหรอกเพื่อน อ้าว เข้าเหรอ โอ้โห 1,400 จัดดีๆ ทั้งนั้น ครับ รอแป๊บนึงครับพี่ สกิลกำลังคูลดาวน์อยู่พี่ รอแป๊บนึง แป๊บนึงพี่ แป๊บนึง เอ้ย เช เอาดิ ปื้อ เอาดิ ปึ้ง เอาดิ เอาปึ้ง เอาดิ แดน เอีย เข้า เออ เพื่อน อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ ก็มึงจะทำประตูเข้า โอ้ย จะเป็นจะบ้าตาย มานี่ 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 อะ เฮือ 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 ไอเอ็ม กองกลางอันดับ 1 ของโลกน่ะ ก็คือฉัน อะไร จะเล่นอะไร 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 เตะ เตะขึ้น เตะขึ้น ยังไง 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 หา perfect pass อือ อือ ตรงนี้แหละ อือ เอา เอา เอา